เข้า85มาแล้วบักเต็มนอ ได้เข้าเต็ม
พ่อน้อย
แล้วงวดนี้ผมก็ว่าไปคักๆเต็มอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เอาปากกาแดงเขียนให้แดงแค่ว่าสนิท
อืม
ตั้งใจเต็มกระบุงเลยบ่ครับ
มันใจเต็มร้อยครับบอกยังไงเลย
อ่า
คักเลย
ขนาดเราย่างไปแล้วเรายังหันหลังขับมาเอาได้เด้อเอาได้เด้อเราว่าสนิทเท่านั้น
ครับ งวด 85นี่เต็มกระมัง
อ๋อ
เต็มกระมังมีด
แต่งวดนี้เต็มกระบุงเลย
เต็มกระบงครับว่า งวดที่แล้วผ่านมามันก็มีแตะบักคอบักดุกเงี้ยใส่กระตาหนึ่งก็เกือบเต็มเกือบเต็มตามันถอดปลามัน
ครับ ครับ งวดนี้เอาคัก
งวดนี้เราเขียนเป็นตัวเองคือมันถือว่าเปื้ออยู่บ่
งวดก่อนเพิ่นให้2โตบ่พ่อ
ว่า
ให้สองโต
งวดนี้เพิ่นให้3 โต
ให้สามโต
ครับเอาพ่อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคักแท้นอกงวดที่ผ่านมา
พระเอกของเรา
แน่นอนนะครับแน่ผมบอกว่าถือได้ถือได้คือได้ผมว่าถึงได้
แน่นอนได้บ่ บื้อฟัง
งวดนี้ก็สิคือเก่าตัว
งวดก่อนฟันตั้งแต่ก่อน
งวดก่อนดิ
ครับ
งวดก่อนกับฝันว่าได้สิมันออกมาน่ะ
ครับ
โอ้
ที่ฝันมาได้ในเกาะจับปลาแต่
ก็จับปลาเนี่ย
อืม
ผมจับใส่ตา
อืม
ใส่กับตามีตะบักยี่ปลามีแต่ปลาดุกปลาคอผมว่าน่ะ
ครับ
มีแต่ปลาดุกปลาคอเลยว่าที่นี่ก็ เอาขึ้นมาบาดนี้มีแต่ปลาใหญ่ๆตัวใหญ่
อืม
ดุกคอ
ครับ
อยู่ในสาป่า
อันนี้สาวความเก่าของเราความหลังกันเนาะ
ครับผมเราพบหลังครับ
ครับที่ว่าออก85
85ครับผม ว่าตัวเดียวเลยเลยล่ะ
พ่อน้อยบอกว่าตัวเดียวมั่นใจ
ตัวเดียวเลย
85เม็ดเดียวเท่านั้น
งวดนี้ผมก็ว่า ตัวเดียวเลยคิดว่าก็บอกคิดว่าเขามาเขียนให้แดงใจวายอยู่
งวดนี้ งวดสิมาครับงวดวันที่ 2
งวดวันที่ 2นี่แหละครับ
พ่อฝัน
ผมฝันอยู่ฝันว่าไอ้ที่ว่า
แล้วไป
สิจักผมยังมาจะใส่บ่เว้ย
อืม
มีคนยังมาลัดผมเห็นนี่
ครับ
อะไรยังมาลัดบาดนี่สิไปใส่ซั่น
อืม
ผมว่า อยู่ถูกไปใส่หรอกซั่น ก็เลยว่า อยากได้บ่ของดีซั่น อันนั้นว่านะ
อืม
ผมเลยบอกว่าอยากได้อยู่แล้วซั่นอยากได้อยู่แล้ว
เป็นผู้เฒ่าหรือว่า เป็นคนผู้เฒ่าบ่ครับพ่อ
พวกไอ้เป็นคนผู้เฒ่า แล้วก็เขียนให้เลขพร้อม
โอ้
เอา3ตัว
ย่างไปที่ไหนพ่อย่างไปใส่พ่อย่างไปใส่คือเพิ่นจะได้เขียนให้
เอาย่างไปเล่นน้ำมูลพวกแล้ว แล้วผู้เฒ่าเฒ่านั้นแล้วเป็นย่างมากว่าอยากได้ของดีบ่อยากได้ผลมาสิเนาะ
เป็นเฒ่าผู้หญิงเป็นเฒ่าผู้ชายครับพ่อ
เขาใช่ครับ
ฮู้จักเพิ่นบ่ล่ะพ่อ ฮู้จักเพิ่นบ่
บ่ฮู้จักเพิ่นแล้วเพิ่นให้เขียนเลขให้เลยไหม
บ่ฮู้จัก โอ้
อยากได้ของดีบ่อยากได้ผมระวังสิเนาะเราก็เขียนเลขทันทีเลยว่า
ครับ
เป็นปากกาสีแดงแดงใจวายเลยว่าเถอะ
ในความฝันน่ะ
ในความฝันเห็นตัวเลข หูเมื่อขึ้นผมก็เลยเขียนไว้เลยมันพอละนั่นบอกเขียนอะไรจำเนี่ยเพราะมันแดงใจวายแดงแห้งโพด
เพิ่นได้เว้าหยัง
ของงวดใดครับของงวดใดครับนี่ที่บอกอยู่นี่ของงวดวันที่ 2ที่ฮอดนี่
งวดนี้ งวดนี้แหละครับงวดนี้แหละงวดที่ผ่านมาผมก็ยัง บอกเรียวดิ
มันเป็นลักษณะฝันคล้ายๆกันกับงวด85บ่ตอนที่งวด85ที่เพิ่นให้มาน่ะเป็น
มันคือคล้ายกันนะครับ
เท่าความที่นึงนะครับตอน85นี่เริ่มต้นเป็นจังไดครับ
เริ่มต้นที่85
ที่ผีเพิ่นมาบอกคืออิหยังมาบอกตะกี้นะครับ
อธิว่าไอ้มาบอกกันเย็นนั้นว่าให้ลูกไปป่านี่หูสาเล่ามันพอ
ครับ
สาเล่า สาก็สาบ่ใหญ่หรอก เรากำลังกำหูอยู่ ลงไปในบ่อน้ำตอนนั้นนี่ตะปาไอ้เลี่เลย มันมีกระตาขึ้นมาละเอากระตาไม่จับแต่ไม่ได้บักดุกบักคอเอาแต่ดุกบักคออย่างเดียวเลย
ก็เลยตีว่าให้เป็นโต85เลย
ผมก็เลยบอกว่าฝันนั่นเช็คตัว ปลาแปดเด้อผมว่าบ่ล่ะ
ครับ
มือต้องหาเด้อ
ครับ
โอเคเลย ได้ขันเลยตัว เอ้ยเอ้ยได้แบบนี้เลย
บัดนี้พี่น้องก็นั่งทานโน้นแล้วบัดนี้วันที่2พฤษภานี่
ครับ
มีตัวใดสิเป็นแนวทางให้พี่น้องบ่ครับ
แนวทางครับ แนวทางคือผมมาเกิด141 3ตัวเลยครับเราเขียน3ตัวแดงใจวายเลยอยู่ตัว นี่แหละคือพ่อให้แล้วเด้อว่าท่าน ว่าแล้วเราก็หันหลังหันแล้วก็ไป เราก็ไปเล่นบาที่นี่ก็เลยว่าไอ้
เดี๋ยวในห้อง
หันก็มาเอาให้ได้เด้อท่านเราว่าเอาให้ได้เด้อท่าน แล้วสีมือเอาให้ได้เด้อได้เด้อท่านว่า
เดี๋ยวเพิ่นสิให้เฮ็ดเนี่ยให้เพิ่นบ่ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นนี่ล่ะบ่
มีลาภค่ะถ้าสมมุติว่าได้มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภกับ ไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้วเนาะ
ก็ต้องเมืองไปเรื่อยๆ
ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆ
ครับบ่แม่นว่าเพิ่นบอกงวดนึงแล้วเฮาอยากสิขอโชคขอพรมาเลยสิถ้าเกิดว่างวดต่อไปเนี่ยเกิดว่าเพิ่นให้อีก
แล้ว ที่ว่าบ่ได้เขียนให้หลายตัวนะเขียนตัวเดียวเลย
ครับ
เขียน3ตัวแล้วบ่พ่อ
ปากกาสีแดงแดงใจไว้มีหนึ่งมีสี่มีหนึ่ง
ครับ
ว่าสีอยู่กลางนั่น เพราะล่ะเขียนให้แล้วเราก็เลยย่างกลับไปเมื่อล่ะ
ครับ
ประมาณกับบ่ห่างประมาณ เส้นหนึ่งเดี๋ยวก็มาเอาได้เด้อท่านระวังท่านเอาได้เด้อท่านระวัง
ว่าลืม
เขียน 3ตัว
คือพ่อให้แล้วให้3ตัวท่านระวังท่านนี่
3ตัวแดงๆเลย
3ตัวเป็น แดงแดงใจไว้เลยมันตัว
ว่าลืม
ย่างหันหลังให้บอกว่าอย่าลืมเด้อ
ผมจะได้เอาให้ได้เด้อท่านว่า บอกแล้วมือเราไปสิเอาให้ได้เด้อท่านเราก็ย่างไปอีกบ้าน
เขียนให้เฉพาะ3ตัวแล้วบ่พ่อ
ครับ3ตัว1 4 1เลย
1 4 1
แดง
แดงจึงคือเป็นปากกาสีแดงของนักเลขก็แดงของ
ครับ
เอาสีแดงเขียนละบัด
เขาก็จะสีแดงตัวเขียน
สีแดงเลยเขียนสีแดงเขียน
เอาสีแดงเขียนเลยเนาะ
ครับ
หนึ่งสีอยู่กลาง
สีอยู่กลาง
สีอยู่กลางหนึ่งอยู่ขอบ
เขียนให้ซ้ำนั้นแล้วบ่พ่อ
ได้สำนันเขียนได้สำนัน
1 4 1 เนาะ
1 4 1
บอกเพิ่นสำหรับกับตัวเลข
สำหรับตัวที่ผ่านมาก็ถือว่า
ได้เข้าแปด
ได้เข้า85มาแล้วแบบเต็มนอก
จ้ะ
ได้เข้าเต็ม
พ่อน้อย
แล้วงวดนี้ผมก็ว่าเป็นคักๆเต็มอยู่แล้ว
ครับ
เอาปากกาแดงเขียนให้แดงแต่ว่าเพิ่นนี่ต้อง
พ่อว่านเอาที่ว่า
เอาแท้
เพิ่นเขียนให้แค่3ตัวนี่บ่พ่อ
แม่นครับแม่น3ตัวนี่ล่ะ
งวดมันหันออกแค่กระตางวดนี้ใส่กระบุงเลย
นี่เลยนะครับนี่
โอเค
นี่เขียนที่เลยนี่
เอาโชว์ตัวเลขก่อนเอา
เพิ่นเขียนให้ผมนี่ที่
ให้เพิ่นได้มีความมั่นใจ
เดี๋ยวที่ตัด
โชว์เลยโชว์เลย
ตัด141มัน
แสดงว่างวดนี้แสดงว่างวดนี้มันใจเต็มกระบุง
มันใจเต็มร้อยครับเอายังไงเลย
ครับเลย
แล้วย่างไปแล้วแล้วยังหันหลังขับมาเอาได้เด้อเอาได้เด้อแล้วว่าสนิทเท่านั้น
งวด85นี่เต็มกระมัง
เต็มกระมังมี
แต่งวดนี้เต็มกระบุงเลย
กระบุงครับว่า งวดที่แล้วผ่านมามันก็มีแตะบักคอบักดุกเงี้ยตาหนึ่งก็เกือบเต็มเกือบเต็มตามันเถอะ
ครับ งวดนี้เอาคัก
งวดนี้เราเขียนเป็นตัวเองคือมันสิบ่เปิ้อยู่บ่
งวดก่อนเพิ่นให้2โตบ่พ่อ
ให้2โต
งวดนี้เพิ่นให้3โต
ให้3โต
ครับเอาพ่อช่วยเพิ่นนะครับพ่อพี่น้องนี่
อันนั้นตัดให้เด้อดัน14กับ11
ครับ
โซ่พี่น้องโซ่พี่น้อง
ไปจังได๋ก็บ่ได้เกินนั้น
141 1441
141แต่ว่าแอดมินเฮาตัดให้14กับ11เพื่อพี่น้องบางคนเพิ่นบ่ตัดเนาะเพราะว่าผู้งบหลายก็ ตัดตามผู้งบน้อยก็เอาตามพอเพิ่นให้เลยนะครับ เอาล่ะพี่น้องเพิ่นถามว่าถ้าเกิดว่าเพิ่นมีโชคมีไส้แล้วนะครับแล้วสิติดต่อพ่อจังได๋ครับ
ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ
โอ้ไม่มีเบอร์โทรแล้วพ่อ
เบอร์โทร
พ่อมีเบอร์โทรยังบ่ โซ่ตัวเล็กนิดนึงก่อนโซ่ตัวเล็กนิดนึง อ่ะ โอเค
141
ครับโอเคมา
งวดวันที่
2
นี่ เอาพี่น้องในวันที่ผ่านมาเด้อ
ผู้ใดที่โทรมาจีบนะครับพ่อน้อยก็สามารถโทรมาได้เบอร์นี้เด้อครับ
ครับ
โทรมาจีบได้นะครับ
เอาให้ได้เลย
นี่
งวดนี้เต็มกระบุง จัง
เอาจัง
ครับพี่น้อง
เต็มร้อยเลยบ่ไป
ที่ได้โชคในงวดที่85นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โทรมาหาพ่อน้อยได้เนาะค่าดูค่ายาเรา ครับค่าดูค่ายาเราผู้เฒ่ากับป่วยบ่สบายมาได้
ค่ารถไปเอายาเบาหวาน
แมงเขาจะไปเอายาเบาหวานนะครับเบอร์โทรพ่อน้อยแคปเลยครับพี่น้องแคปเด้อ
พ่อน้อยอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่ปี
เดี๋ยวนี้บ่
ครับ
75 75ครับ
75
แล้ว
แสดงว่าเฒ่ากว่าพี่ไก่
เท่ากับพี่ไก่อีก อ่ะมาพ่อโชว์ตัวเลขอีกนิดนึงทิ้งท้ายแล้ว
ทิ้งท้ายเอา
อ้าวนี่นะพี่น้องในงวดวันที่2พฤษภาคม68ฝันว่ามีผู้เฒ่าเขียนให้นะครับเนาะ141ตัวแดงๆครับ
พ่อหน่อยเนาะ
หน่อยนะ
อ้าวพ่อ
ที่เด็ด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 นิดเดียว
ตัวไหนพ่อตัวไหน
141
งวดก่อนเต็มกะละมังงวดนี้เด้
เต็มกระบุงว่ะ
เต็มกระบุง